ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดผู้ติดตามใน YouTube กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่พิมพ์เข้ามาตรงนี้นะครับว่า youtube ดอท คอม นะครับ หลังจากนั้นก็แตะตรงนี้นะครับ ขอเป็นเว็บไซต์เดสก์ท็อปก่อนนะครับในตรงนี้ ไอ้นี่เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันเป็นเหมือนบนคอมพิวเตอร์ครับ หลังจากนั้นก็ถ้าเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้กดไปที่รูปของเรานะครับ อยู่บนขวานะครับ แล้วก็ให้แตะไปที่ YouTube Studio นะครับ ในตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้ดูซ้ายล่างนะครับ ที่มันจะเป็นรูปเฟือง ผมซูมให้ดู ก็แตะเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เลือกที่คำว่าช่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำว่าจำนวนผู้ติดตามนะครับ ถ้าต้องการปิดแล้วก็เนี่ยครับ ตอนแรกมันจะเปิดอยู่ใช่ไหม ถ้าเราต้องการปิดแล้วก็คลิกออกครับ หลังจากนั้นให้กดบันทึกเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ